เสียงดีน้องค่ะ เดี๋ยวพาน้องไปกินข้าว ไปเที่ยวไหน เดอะมอลล์ราม เอวกลองเร็วแกเว้ย กูได้เด็กเร็วเว้ยวันนี้ โอ้ ไปเที่ยวเดอะมอลล์ราม เดี๋ยวพี่พามอเตอร์ไซค์นะ ยืมได้หลังเวทีหลายคันมอเตอร์ไซค์ ของน้องราชิน กิ่งทองก็พามาด้วยนะ เบอร์โทรน้องเบอร์ไร ไปรอพี่อยู่แกเดอะมอลล์ 357 เบอร์โทร 357 3832 26 ปืนพี่ไปเดี๋ยวกูไม่เอา เดี๋ยวน้องขับมอเตอร์ไซค์ไปรอ เอ้ย รถน้องราชินกิ่งทอง ยืมทีน้องเอ้ย ได้กิ๊กเหลวเว้ย ไปไหนไปเว้ย อย่าพากูเข้าบังกะโลแล้วเว้ย ไอ้เปรตนี่ไม่ใช่งัดได้ พอเมียเผลอพาเด็กเข้าบังกะโลทันที เก่งนะ รถรุ่นนี้เร่งได้นะ เร็ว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  ค่อยกลับบ้านแล้ว คนอีตกแล้ว บิดแจคนได้โบ ลืมบิดแจกู กันสตาร์ทเล่าเร็ว หมุนมือก็ได้ รุ่นนี้เครื่องบ่กุ้ง หมุนแกน มันก๊กหนึ่งหมด ผมบอกได้ว่า GPS เดี๋ยวนะ แข่งก๊กสอง อ้าว มันท่วม แข่งครับ เอา พลื้อแล้ว หัวเทียนบอด เย็ดแม่หมากเหลืองไม่ได้เก้กว่าป้า เอ้ย มอเตอร์ไซค์รับจ้างมีมั้งหรือเปล่า ไปส่งดูบ่าวหน่อยดิครับ ได้หรือเปล่า มอเตอร์ไซค์รับจ้างมีมั้งหรือไม่ มอเตอร์ไซค์มานี่ก่อนดิครับ ไปไหนไม่ทราบครับ ไปไหนครับ ไปไหนไม่ทราบครับ เรียกเราไปนอนแล้วนะครับ บอกเลยครับ เดี๋ยวไปส่งนะครับ อ๋อ วิ่งมอเตอร์ไซค์ใช่ อยู่ไหนนี่ ใส่เสื้อแดง อ๋อ อยู่ กทม. เสื้อแดงเสื้อเขียวใส่ได้พี่ ไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวก เมียซื้อให้ตัว 20 บาท เสื้อแดงใส่ได้ เราคนไทยรักกัน รบกันเอง ชาวต่างชาติไม่เกรงใจ เสื้อแดงใส่ได้ ใช่ ไม่เห็นนึกพระที่เขานำไหว้พระก็ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เสื้อแดงไว้ดีแล้ว แสดงไม่ใช่เสื้อแดง ไปไหนครับ ไปเดอะมอลล์ครับ อ๋อ ไปเดอะมอลล์ เดอะมอลล์รามอ่ะ ใกล้ๆตรงนี้ 800 ครับ อะไรวะตั้ง 800 เหรอ ไอ้ยา อ๋อ ไม่ไปไม่ว่า คนตกป่านนี้ไม่มีใครไปแล้ว ไปแต่ผมอะนะ มอเตอร์ไซค์คันอื่นกลับบ้านหมดแล้ว แป๊บเดียวถึง ผมไปทางลัดอ่ะ ไปไงทางลัด เดี๋ยวพอออกหน้ารามปั๊บแล้วก็เลี้ยวขวา ไปเดอะมอลล์รามอ่ะ เลี้ยวขวาอย่าเถียงสิ พอเลี้ยวขวาก็ไปออกราชมังสนามกีฬา แล้วก็ผ่าน สน. หัวหมาก ปื๊ด แล้วก็ผ่านไปถึงโน่นลาดพร้าว ไปทางลัดใช่ อย่าเถียงอะ เราคนพื้นที่อะ ไปผ่านลาดพร้าว ใช่ ไปผ่านนัว ไปบางกะปิ แล้วก็ไปถึงลาดพร้าว พอออกจากลาดพร้าวก็ไปถึงพระราม 9 แล้วก็เวียนปุ๊บเดียว เห็นหรือเปล่า ถึงแล้ว เดอะมอลล์ราม เย็ดแม่แล้วกูเดินไม่ดีหว่า ไอ้เหี้ยพากูไปถึงไหนโชว์หนู มึงอย่าว่ากูโบ้นะ คนใต้นะ ไม่ไปไม่ว่า จะไป 800 อ่ะ โอเคเปล่า ตกลง ตกลง อ้าว เอาเร็ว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  กูนั่งไม่ทันชับบิดพ้นแล้ว เอวอะกลัวปะนี้ ไอ้ยา ชาติโซอย่างแรง พอใกล้ถึงเดอะมอลล์ราม โดดลงข้างทาง ไม่มีตังค์ก็บอกสักคำว่าตังค์ไม่มี กูไปส่ง ไม่เอาตังค์ก็ได้ พอใกล้จะถึงโดดลง ไอ้เหี้ย ว่ารับจำนำจำนองครอบครองคริสต์ ครอบครองคริสต์ว่าเลี้ยงคนผิดมาอยู่นี่ สมนาคดีหลุด <laughs> กูบอกแล้วว่าคนเราเนี่ยมีเงินทองแล้วมันก็สุขสบาย ลูกควายเชิดก็ทุกวันนี้มีธุรกิจมากมาย ขอร้องกี่ครั้งกี่คราวบอกว่าให้พ่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ ทำในสิ่งที่ถูกใจเหมือนกับว่าเอาน้ำโคลนมาอาบ ร้อนก็จริง ในเมื่ออาบน้ำโคลนนี้มันก็เย็นนะ แต่ในเมื่อโคลนแห้งแล้วต่อไปพ่อเนี่ยเป็นไง โคลนแห้งแล้วประกันลุละชูชาติ แต่เนี่ยผมนี่ก็ถือว่ามาพลอยอยู่กับตานี่เรื่องผิดเรื่องถูกนี่ก็มากมาย ได้ข่าวว่ามึงมาจากปัตตานี มาจากปัตตานีมาพลอยอยู่แล้วก็ถือว่าได้เป็นเลขาฐานรับสมัครคนงานคลักๆ ตอนนี้ควายเงินทองก็ดูแลเอง จับจ่ายให้เงินเดือน ถูกคดีเรื่องอะไรมาจากปัตตานี ฆ่าเมียตาย ไปฆ่าเมียทำไม เกลียดเป็นลมบ้าหมู เราแค่กำมูเราไม่ชอบครับ ถึงสิ่งนี้เนี่ยน้องนี่สอนอยู่ตลอดเตือนอยู่ตลอดน้องเดือนไหวเตือนซักในคุณงามความดีแต่พ่อก็ไม่เคยฟังเลยอะพี่ ก็บอกแล้วมันเป็นหน้าที่ของพ่อจะต้องทำงานพ่อหยุดไม่ได้ลูกพ่อหยุดปลดเขี้ยวปลดงาวันหนึ่งวันใดวันนั้นความตายมาต้องมาเยือนพ่อ แล้วเดี๋ยวพ่อจะต้องไปดูแลธุรกิจ หลายคนที่เป็นลูกหนี้มันคิดยกหูฉวางไม่ยอมนำดอกเบี้ยมาให้กับเราพ่อจะต้องจัดการไอ้พวกเหล่านี้พ่อเถอะพ่อ เขาเดือดเนื้อร้อนใจเขาไม่มีเงินนั่นเราข้างเพื่อนเราไอ้นี่ว่าเราไม่มีตังค์ ถึงเรียกก็ว่าคนจนก็ไม่จริงเพราะไรเพราะตังค์มาไหม ถึงบางคนบอกเครียดถึงข้างตังเป็นมะเร็งพลามพล ถึงเรียกเห็นในยูทูบคนเรานี่เป็นโรคมะเร็งนี่เขาบอกว่ากินกล้วยช่วยชีวิต ถ้าพี่น้องเคยขายแล้วน้องๆแนะนำเลย เล่าเรื่องจริงให้ฟัง ว่าเบาหวานแกขายโรคมะเร็งรักษาไม่ได้หมดตังค์ไม่รู้กี่ล้าน ไปต่างประเทศก็รักษาไม่ได้หมอเอ็กซเรย์เล่หมอบอกว่าเปื่อยหมดแล้วในพุง ก็แล้วกลับมานอนรอความตายอยู่แก่บ้านพอถึงแกก็ไม่ได้กินไรกินกล้วยน้ำว้าเล่นๆพอกินกล้วยน้ำว้าอาการดีขึ้น พอกินกล้วยน้ำว้าอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นคนแกเป็นโรคมะเร็งปลอมแกไปกินเบลนไปกินซุปไก่กะนออยู่ได้2 เดือนตายแต่แกมากินกล้วยน้ำว้าเล่นๆในที่สุดโรคมะเร็งหาย โอ้รอดตายรอดตายเพราะฉะนั้นแกเนี่ยก็บอกว่า กินกล้วยช่วยชีวิตลองเล่มั้งคนเราวัดในสมองให้ประโยชน์ แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าคนงานจะมาสมัครกันอีกมาสมัครกันโบแกใจอินจำใจสับเพนอ่าน พ่อจะไปไหนนะไปดูแลธุรกิจเลยจะต้องไปจัดการกับพวกลูกหนี้สินน่ะที่ไม่จัดการนำดอกเบี้ยมาให้กับพ่อ ขอร้องไม่เคยขวางพ่อเห็นใจลูกเถิดลูกไม่อยากใจกรรมของพ่อติดมาถึงลูกไปพักผ่อนที่ลูกอย่าคิดอะไรมาก ทำมาหากินกันไปเดี๋ยว ถือว่าวันนี้ผมได้แต่งงานมาอยู่กับตาเลยต้องจัดงานไอ้ย้อย กูกำลังจะหาเมียให้มึงแล้วมึงจะต้องอยู่กับกูตลอดไป เดี๋ยวคืนนี้ถือว่าเป็นเกียรติสุดศิลปินตาบอด คิดว่าออกจากห้วยขวางเดี๋ยวก็ได้มาให้น้องๆในสัมผัสเคยนั่งน้องเดียว ศิลปินตาบอดมาด้วยมาด้วยราชินกิ่งทองมา ศิลปินมาคลักๆมวดจงก็มานามเสียงใจเมืองสิง เดี๋ยวต้นเลือกฐานจะได้ควังชาติก่อนเราเพียง เก็บดอกไม้รวมชา เสียงดี น้องเดียวครับผมถึงแล้วน้องถึงแล้วครับมาพบน้องๆนักศึกษาก่อนมา โอ้ยอดซ่ามาจะใครว่าง วันนี้ก็ทำความเคารพนะครับพี่โอพี่เชนนะครับพี่เดช พี่คบ ที่มาทุกๆคนนะครับที่ได้รับนั่งนายนุ้ยมาแสดง นายนุ้ยก็บอกฝากผมมานานเลยว่ามีโอกาสมาในร่ำสักที่ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มา คืนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาห้วยขวางเลยก็ได้มาเยี่ยมเยียน พี่ๆน้องๆนักศึกษานะครับ ผมศิลปินจากบอดจากจังหวัดพัทลุงมาอยู่ตรงช่วงนาน ว่ารับน้องสักคืน โอ้รับต่อได้ไม่ทราบครับ ต่อเดือนตุลา โอ้เดือนตุลา ไม่ว่างกับปีนี้เต็มตั้งปี โอ้ไม่ว่างไปว่างปี58กับปี57ไม่ว่างคืนเดียวไม่ว่างคืนเดียว โชว์สักเพลงได้ไหมน้องได้แต่ว่าพาไปเยี่ยวก้นจะพุงเยี่ยวเดียวเคลียร์ห้องน้ำแป๊บเดียว คอยคนน้องห้องน้ำไม่ว่างว่างต่อเลยว่างปี58นู่นน้อง โอ้ยเยี่ยวผ่านสักที